นิทานเรื่อง นางตัวเหม็น ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในชนบทที่ตั้งอยู่กลางป่าลึก มีคำล่ำลือกันทั่วหมู่บ้าน ว่ามีหญิงนางหนึ่ง นางมีชื่อว่านางลำไพ นางมีชื่อเสียงที่ไม่ใคร่ดีนัก ถึงนางจะเกิดมามีรูปร่างหน้าตา ผิวพรรณที่งดงาม แต่นางก็มีกลิ่นกายที่เน่าเหม็น เหมือนสิ่งที่ผุพัง เสียหายมาตั้งแต่เกิด ชาวบ้านทุกคนล้วนแต่รังเกียจนาง แม้แต่ครอบครัวของนางเอง ทั้งพ่อและแม่ ต่างก็ไม่เคยเข้าใจ ว่าทำไมลูกสาวที่พวกเขาให้กำเนิดมานั้น ถึงมีกลิ่นตัวเช่นนี้ ตั้งแต่นางยังเด็ก นางลำไพต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ไม่มีเพื่อน ไม่มีคนที่จะเข้ามาพูดคุย หรือยื่นมือเข้ามาช่วย นางจึงต้องพยายามใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก วันเวลาผ่านไป ความเศร้าหมองในใจของนางก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นทุกวัน นางลำไพมักจะเดินไปที่ท้ายหมู่บ้าน ซึ่งมีต้นไม้ใหญ่ ตั้งตระหง่านอยู่กลางป่า ที่นั่นเป็นสถานที่เดียวที่นางรู้สึกปลอดภัย และสามารถอยู่เพียงลำพัง นางมักจะนั่งใต้ต้นไม้นั่นหลบซ่อนความเศร้า และพูดกับตัวเองอย่างเหงาหงอย ทำไมนะ ข้าถึงต้องเกิดมาอาภัพเช่นนี้ ข้ามีกลิ่นกายที่น่ารังเกียจ ทำให้ผู้คนต่างห่างเหิน ข้าทำอะไรผิด ทำไมข้าถึงต้องเป็นเช่นนี้ ทุกคำพูดของนางลอยหายไปกับสายลม ไม่มีใครได้ยิน และไม่มีใครสนใจ นางนั่งอยู่เช่นนั้นทุกวัน หวังเพียงแค่ให้วันหนึ่ง ชีวิตจะเปลี่ยนไป แต่ความหวังของนางนั้นก็ยังคงมืดมนเหมือนเดิม วันหนึ่ง ขณะที่นางลำไพนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ตามปกติ เสียงที่ไม่คุ้นเคยก็แว่วเข้ามาในหูของนาง เป็นเสียงกีบม้าที่กระทบพื้นดินเบาๆ ราวกับว่าม้าหลายตัวกำลังเดินเข้ามา นางรีบลุกขึ้นและหลบหลังต้นไม้อย่างรวดเร็ว หัวใจของนางเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและกลัว นางแอบมองผ่านต้นไม้ไป และเห็นกลุ่มชายหลายคนขี่ม้าเข้ามาในป่าลึก ชายคนหนึ่งในกลุ่มนั้นดูสง่างามกว่าคนอื่น เขานั่งบนหลังม้าสีขาวตัวใหญ่ ใบหน้าหล่อเหลาของเขาดูเด่นชัดท่ามกลางแสงแดดที่ส่องผ่านต้นไม้ นางลำไพรู้สึกตะลึงเมื่อได้เห็นชายหนุ่มคนนั้น หัวใจของนางเหมือนถูกบีบให้เต้นแรงขึ้นอีกครั้ง นี่คือเจ้าชายที่มีชื่อเสียงเรื่องความกล้าหาญและปรีชาสามารถ พวกเจ้าจงคุ้มครองและดูแลเจ้าชายให้ดี หนึ่งในชายในกลุ่มพูดขึ้นทำให้นางลำไพได้ยินอย่างชัดเจน นางลำไพนางตกหลุมรักในทันที แต่ความจริงที่น่าเจ็บปวดก็วิ่งเข้ามาในหัวใจของนาง นางยืนตัวแข็ง ที่ขณะสมองของนางเตือนให้นางระลึกถึงความจริงของตัวเอง ข้ามีแต่กลิ่นกายเหม็นเน่าเช่นนี้ ข้าจะมีวันได้ใกล้ชิดกับผู้สูงศักดิ์เช่นเขาได้อย่างไร นางพูดกับตัวเองเบาๆ ในขณะที่นางกำลังครุ่นคิดถึงความเศร้าของตนเอง ชายหนุ่มคนนั้นหยุดม้าและลงมาเดินสำรวจบริเวณใกล้ๆ นางลำไพตัวสั่นไปด้วยความกลัวและความตื่นเต้น เพราะชายผู้นั้นอยู่ใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ ข้ารู้สึกเหมือนมีคนอยู่ที่นี่ ชายหนุ่มเอ่ยขึ้น น้ำเสียงของเขาทุ้มนุ่ม แต่เต็มไปด้วยความระมัดระวัง ชายหนุ่มยืนนิ่งครู่หนึ่ง ก่อนจะหันไปพูดกับพวกพ้องของเขา พวกเจ้าไปสำรวจต่อ ข้าจะอยู่ตรงนี้สักครู่ นางลำไพได้แต่ซ่อนตัว และกั้นหายใจ ไม่กล้าแม้แต่จะขยับนิ้ว ทุกอย่างเงียบสงบ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านใบไม้ ออกมาเถิด ข้าไม่ทำร้าย เจ้าชายเอ่ยขึ้น เพราะว่าไม่มีการเคลื่อนไหวจากนางลำไพ นางกลัวว่าหากเขาได้กลิ่นของนาง เขาจะรู้สึกรังเกียจเหมือนผู้คนคนอื่นๆ เจ้าอยู่ที่นี่นานหรือยัง เจ้าชายถามขึ้นอีกครั้ง นางลำไพนางลังเล แต่สุดท้ายนางก็โผล่ออกมาจากหลังต้นไม้ เจ้าชายหันไปสบตากับนาง ใบหน้าของเขาดูประหลาดใจเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้มีท่าทางรังเกียจอย่างที่นางคาดไว้ ข้าขอโทษที่มารบกวน ข้าเพียงแค่อยู่ที่นี่ เพราะข้าไม่มีที่อื่นจะไป นางพูดเบาๆ พลางก้มหน้าหลบสายตาของเขา ไม่ต้องขอโทษ ข้าต่างหากที่มารบกวนเจ้า เจ้าชายตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพ เจ้าเป็นใครกัน อยู่ที่นี่ลำพังเช่นนี้ทำไม นางลำไพกลืนน้ำลายก่อนตอบ ข้าเป็นแค่หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่ผู้คนไม่อยากเข้าใกล้ เพราะข้ามีกลิ่นกายที่ไม่พึงประสงค์ ข้าขอโทษ ถ้าข้า ก่อนที่นายจะพูดจบ เจ้าชายก็ขัดขึ้น กลิ่นนั้นหาใช่สิ่งที่ทำให้เราเป็นคนดี หรือเลว สิ่งที่สำคัญคือหัวใจและจิตใจต่างหาก ข้าไม่ได้มองที่กลิ่น ข้ามองที่สิ่งที่อยู่ข้างในมากกว่า นางลำไพรู้สึกอึ้งและอายเมื่อได้ยินเช่นนั้น ความรู้สึกในใจของนางผสมปนเปทั้งความหวังและความไม่มั่นใจ หลังจากวันที่นางลำไพได้พบกับเจ้าชาย ความคิดถึงได้กลายเป็นเงาตามตัวของนาง ทุกคืนที่นางล้มตัวลงนอน ภาพของเจ้าชายก็ปรากฏขึ้นในความฝัน ความรักที่นางมีต่อเจ้าชายลึกซึ้งจนยากจะถอนตัว แม้นางรู้ดีว่าเจ้าชายมีสถานะที่สูงส่งเกินกว่าที่หญิงชาวบ้านอย่างนางจะเอื้อมถึง นางเองก็ไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะกลิ่นกายที่เหม็นซึ่งเป็นที่เลื่องลือในหมู่ชาวบ้าน เจ้าชายเองก็มิได้นิ่งเฉย ตั้งแต่วันแรกที่เขาได้พบกับนางลำไพหญิงสาวผู้มีเสน่ห์แปลกประหลาด เขารู้สึกได้ถึงบางสิ่ง บางอย่างที่ดึงดูดใจ แม้ว่าคำล่ำลือเกี่ยวกับกลิ่นตัวเหม็นจะดูเหลือเชื่อ แต่ความจริงที่ได้สัมผัสกับนางลำไพในวันนั้น ทำให้เขาไม่สามารถลบภาพเธอออกจากใจไปได้ ทำไมนางถึงมีอิทธิพลต่อข้าถึงเพียงนี้ เจ้าชายตั้งคำถามกับตนเองบ่อยครั้ง แม้เขาจะมีหญิงงามหลายคนอยู่รอบตัว แต่ไม่มีผู้ใดทำให้เขารู้สึกเช่นนี้มาก่อน ด้วยความอยากรู้อยากเห็น และความรู้สึกที่ฝังลึก เขาจึงออกล่าสัตว์ในป่าอยู่บ่อยครั้ง หวังว่าจะได้พบกับนางลำไพอีกสักครั้งหนึ่ง เจ้าชายมักจะมารอที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ต้นเดียวกันกับที่เขาพบนางครั้งแรก เขาหวังว่าวันหนึ่ง นางจะปรากฏตัวอีกครั้ง เพื่อให้เขาได้ทำความรู้จักนางให้ลึกซึ้งกว่านี้ ในขณะเดียวกัน นางลำไพก็มักจะออกมาเดินเล่นในป่าเช่นกัน หัวใจของนางเต็มไปด้วยความหวังที่จะได้พบกับเจ้าชายอีกครั้ง แต่ด้วยความกลัวและไม่มั่นใจในตัวเอง นางเลือกที่จะเฝ้ามองจากที่ไกลๆ ไม่กล้าเข้าใกล้ แม้ทั้งสองจะอยู่ใกล้กัน แต่เหมือนกับถูกกำแพงแห่งความไม่มั่นใจ และชาติกำเนิดขวางกั้น ความรักของทั้งสองจึงยังคงเป็นเพียงความฝันที่ไม่อาจเป็นจริง วันนี้ก็เช่นกัน หลังจากที่นางลำไพทำงานบ้านเสร็จแล้ว นางรีบออกจากบ้านทันที มุ่งตรงไปยังชายป่า เพื่อเฝ้ารอแอบดูเจ้าชายที่มักจะมาล่าสัตว์ นางแอบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่เหมือนเช่นทุกครั้ง ดวงตาของนางสอดส่องมองหาตัวเจ้าชายอย่างเงียบๆ แต่ไม่นานนัก นางก็ได้ยินเสียงร้องดังมาอย่างเจ็บปวด เสียงนั้นคล้ายเสียงสัตว์ที่กำลังได้รับความทุกข์ทรมาน นางลำไพหันซ้ายแลขวาเพื่อหาต้นเสียงด้วยความอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เสียงนั้นดังใกล้เข้ามา นางจึงเดินตามเสียงไป และในไม่ช้านางก็พบกับเสือโคร่งตัวหนึ่ง ขนสีขาวสลับดำ ตัวใหญ่ยักษ์ นอนอยู่กับพื้น เสือโคร่งตัวนั้นร้องอย่างเจ็บปวดทรมาน มันเป็นอะไรไปนะ นางลำไพ นางคิดแล้วเข้าไปเดินดูใกล้ๆ และพบว่าขาของมันถูกกำดัก ของนายพราน บาดเจ็บ มีเลือดไหลออกมา นางลำไพนั้นด้วยเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีอยู่แล้ว และเป็นคนที่มีเมตตา ไม่อาจทนเห็นสิ่งมีชีวิตใด ต้องทนทุกข์ได้ นางจึงรีบเข้าไปช่วยเหลือ นางพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเอากำดักออกจากขาของเสือโคร่งตัวนั้น ใจเย็นๆนะ เจ้าเสือขาว ข้าจะช่วยเจ้าเอง นางพูดปลอบเสือพร้อมกับพยายามแก้กำดัก ในที่สุดนางก็สามารถถอดกำดักออกได้สำเร็จ เสือโคร่งตัวนั้นหยุดร้องทันที แล้วนอนหงาย หายใจอย่างโล่งใจ จู่ๆ เสือโคร่งตัวนั้นก็มองนางลำไพด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความขอบคุณ และทันใดนั้นเอง เสียงที่แปลกประหลาดก็ดังขึ้นจากปากเสือ ข้าขอบคุณเจ้านักที่ช่วยชีวิตข้าไว้ ข้าจะให้พรเจ้าหนึ่งข้อตอบแทน นางลำไพตกใจมากเมื่อได้ยินเสือพูดได้ นางถอยหลังออกไปเล็กน้อย หัวใจเต้นแรง แต่ด้วยความเมตตาและความสงสารที่มีต่อเสือ นางจึงค่อยๆรวบรวมความกล้าและถามออกไป เจ้า เจ้าเป็นเสือพูดได้หรือ ใช่แล้ว ข้าคือเสือศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้มานาน เจ้าเป็นคนแรกที่มีเมตตาช่วยชีวิตข้า ข้าจะให้พรเจ้าหนึ่งข้อ ขอเพียงแค่เจ้าเอ่ยปากมา ข้าจะช่วยเจ้า นางลำไพนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบออกมาอย่างไม่ลังเล ข้าขอแค่ได้รักกับเจ้าชาย ข้าไม่ต้องการสิ่งอื่นใด เสือโคร่งพยักหน้าเบาๆ พรของเจ้าจะสมหวัง แต่จำไว้ว่าความรักนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวทมนต์เพียงอย่างเดียว หัวใจของคนทั้งสองต้องตรงกันด้วย หลังจากนั้นเสือโคร่งก็หายไปท่ามกลางหมอกที่ลอยขึ้นมาจากพื้น นางลำไพยืนอยู่ตรงนั้นด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง แต่ก็มีความกังวลแฝงอยู่ นางจะได้รักกับเจ้าชาย จริงดั่งเสือโคร่งตัวนั้นบอกหรือไม่ หลังจากนางลำไพได้รับพรจากเสือขาว ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปตามที่นางหวัง เจ้าชายตกหลุมรักนางอย่างลึกซึ้ง และต้องการสู่ขอนางมาเป็นพระชายา ความสุขที่นางใฝ่ฝันมานาน นั้นดูเหมือนจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม แต่ความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้น เมื่อเจ้าชายเอ่ยปากขออนุญาต พ่อและแม่เขา เพื่อให้ไปสู่ขอนางลำไพมาเป็นพระชายา พระราชาและพระราชินีต่างตกใจมาก พวกเขารู้ดีว่านางลำไพคือหญิงสาวผู้มีชื่อเสียงไม่ดีในเรื่องกลิ่นกายที่เหม็น นางเป็นที่รังเกียจของผู้คนทั่วไป แม้เจ้าชายจะยืนยันในความรักที่มีต่อนางเพียงใด พ่อและแม่ของเขาก็ไม่ยอมรับง่ายๆ ลูกคิดดีแล้วหรือที่จะรับนางลำไพมาเป็นสะใภ้ของเรา ชื่อเสียงของเราในราชสำนักจะเป็นเช่นไร หากมีสะใภ้ที่มีกลิ่นกายที่เหม็น พระราชินีผู้เป็นแม่กล่าวด้วยความกังวล พ่อก็ไม่เห็นด้วยเช่นกัน พระราชาตามเสริม มีหญิงงามมากมายในราชสำนักที่เหมาะสมกับเจ้า ทำไมต้องเป็นนางลำไพผู้มีกลิ่นกายที่เหม็นเน่าที่น่ารังเกียจเยี่ยงนี้ เจ้าชายรู้สึกผิดหวังลึกๆ แม้เขาจะพยายามอธิบายความดีของนางลำไพแต่ว่ากลิ่นกายของนางไม่สำคัญต่อความรักที่เขามีต่อเธอ แต่ทั้งสองก็ยังคงขัดขวางอยู่ดี ทางด้านนางลำไพเมื่อได้ทราบถึงการคัดค้านจากพ่อและแม่ของเจ้าชาย นางรู้สึกหมดหวังทั้งที่ได้รับพรจากเสือขาว ความรักของนางก็ยังต้องเผชิญกับอุปสรรคใหญ่หลวง นางไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร นอกจากเดินทางไปยังต้นไม้ใหญ่ ที่นางได้พบกับเสือขาวในครั้งแรก นางนั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ เอ่ยปากขอบคุณเสือขาวที่เคยให้พรแก่นาง แต่ในขณะเดียวกัน นางก็เล่าถึงความทุกข์ใจที่พ่อและแม่ของเจ้าชายไม่ยอมรับในตัวนาง เสือขาว ท่านอยู่ที่ไหน ข้าอยากพบท่านเหลือเกิน นางร้องเรียกเสือขาวอย่างสิ้นหวัง แต่ไม่มีเสียงตอบรับกลับใดๆ นอกจากเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ นางลำไพรอคอยอยู่นาน แต่เสือขาวตัวนั้นก็ไม่ปรากฏตัว นางจึงนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ด้วยความสิ้นหวัง น้ำตาเริ่มไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว นางรู้สึกเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่นางหวังไว้กำลังจะพังทลายลง พรที่ข้าได้รับมันอาจไม่พอให้เรารักกันอย่างมีความสุข นางลำไพคิดในใจขณะที่นั่งนิ่งอยู่ที่นั่นด้วยหัวใจที่แตกสลาย ตกดึก ขณะที่นางลำไพหลับไปด้วยความเมื่อยล้า นางก็ฝันเห็นเสือขาว เสือศักดิ์สิทธิ์ตัวเดิมที่นางเคยช่วยชีวิตไว้ เสือขาวยืนอยู่ท่ามกลางหมอกขาวหนาทึบ มันมองหน้านางด้วยสายตาอ่อนโยน แล้วพูดกับนางว่า เจ้าจงอดทน ไม่นานเจ้าจะได้สมหวังกับเจ้าชาย และกลิ่นกายของเจ้าจะหายไป เจ้าไม่ต้องกังวล แต่ถ้าเจ้าอยากพบข้าอีกครั้ง เจ้าต้องคิดให้ดี ข้าอาศัยอยู่ในป่าลึก ห่างจากหมู่บ้านของเจ้าไปมาก หากเจ้ามีหัวใจที่มุ่งมั่น เจ้าจงเดินทางมาพบข้า แต่เจ้าจงระวังตัวให้ดี ทางที่จะไปเต็มไปด้วยอันตราย มีทั้งสัตว์ป่า และสัตว์มีพิษ เจ้าจะต้องผ่านมันไปด้วยความกล้าและอดทน คำพูดของเสือขาวก้องอยู่ในหูของนางลำไพ จู่ๆนางก็ตื่นขึ้นมา หัวใจนางเต้นแรง นางนั่งทบทวนความฝันนั้นด้วยความตกใจ มันคือเสือขาวจริงๆ ข้ารู้แล้ว นางพึมพำกับตนเอง นางแน่ใจว่าความฝันนั้นไม่ใช่เพียงแค่ฝันธรรมดา แต่เป็นสัญญาณจากเสือขาวที่ให้นางออกไปพบ เมื่อนางลำไพตัดสินใจได้ นางไม่รอช้า ถึงแม้จะเป็นเวลามืดค่ำและน่ากลัว นางก็พร้อมที่จะเดินทางเข้าป่าลึก นางรู้ดีว่าทางข้างหน้าเต็มไปด้วยอันตราย แต่ความรักที่นางมีต่อเจ้าชายนั้น และความหวังที่จะได้สมหวังและหายจากกลิ่นตัวเหม็นทำให้นางพร้อมที่จะเผชิญทุกอย่าง ไม่ว่าจะไกลเท่าไหร่ หรือข้าจะเจอกับอะไรในป่า ข้าก็จะไม่กลัวแล้ว นางพูดกับตนเองด้วยความมุ่งมั่น นางลำไพรีบเตรียมตัว นำเพียงเสื้อผ้าและอาหารเล็กน้อยติดตัวไปเท่านั้น ก่อนจะเริ่มออกเดินทางในทันที มุ่งหน้าสู่ป่าลึก นางเดินทางผ่านหมู่บ้านที่เงียบสงบ ไม่มีใครรู้ว่านางกำลังจะไปไหน ท่ามกลางความมืดของราตรี นางก้าวเข้าสู่ป่าที่เต็มไปด้วยอันตราย แม้จะรู้ว่ามันยากลำบาก แต่นางลำไพนั้นก็ไม่หวั่นไหว ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความกล้าและความรัก นางพร้อมที่จะต่อสู้กับทุกอุปสรรคเพื่อให้ได้พบกับเสือขาวอีกครั้ง หลังจากที่นางลำไพเดินทางมุ่งหน้าสู่ป่าลึก นางพบเจอทั้งสัตว์น้อย สัตว์ใหญ่ตลอดทาง แต่สิ่งที่ทำให้นางแปลกใจ คือสัตว์เหล่านั้นไม่ทำอันตรายนางเลย ราวกับพวกมันรู้ว่ามีบางอย่างที่ปกป้องนางอยู่ นางลำไพเดินทางเป็นเวลา5 วันในป่า แม้จะเหนื่อยล้าและแทบหมดแรง แต่นางก็ไม่ละทิ้งความตั้งใจ นางมุ่งมั่นที่จะพบกับเสือขาว เมื่อถึงวันที่5นางมาหยุดพักอยู่ตรงกลางหน้าถ้ำกลางป่า นางนั่งลงพักเพียงชั่วครู่ จู่ๆหมอกขาวก็ลอยคลุมทั่วบริเวณ มองไปทางไหนก็แทบไม่เห็นสิ่งใด แต่มีกลิ่นดอกไม้หอมอบอวลตลบไปทั่วบริเวณ เมื่อหมอกเริ่มจางหายไป นางลำไพเห็นเสือขาวตัวใหญ่ยืนอยู่ตรงหน้าปากถ้ำ เหมือนว่ามันรู้ว่านางกำลังจะมาถึง เจ้ามาถึงจนได้ เสือขาวกล่าวด้วยเสียงนุ่มลึก นางลำไพยิ้มอย่างดีใจ ข้าเดินทางมานาน ท่านเสือขาว ข้าอยากพบท่านอีกครั้ง เพื่อขอคำแนะนำ ข้าอยากให้กลิ่นกายของข้าหายไป ข้าไม่ต้องการเป็นที่รังเกียจอีกต่อไป เสือขาวพยักหน้าอย่างเข้าใจ มันนำทางนางรำไพเข้าไปในถ้ำซึ่งภายในนั้นเงียบสงบและอบอุ่นอย่างประหลาด เมื่อทั้งสองนั่งลง เสือขาวจึงเล่าเรื่องราวของตนให้ฟัง ข้าไม่ใช่เพียงแค่เสือธรรมดา ข้าคือเสือสมิงที่บำเพ็ญเพียรในถ้ำแห่งนี้มานับพันปี ข้าใช้เวลาจำศีลและภาวนาเพื่อช่วยชีวิตสัตว์ในป่า รวมถึงชีวิตคนที่มีชะตากรรมเช่นเจ้า นางลำไพฟังด้วยความทึ่ง ท่านเป็นเสือสมิงจริงหรือ ข้าไม่คิดว่าจะได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์เช่นนี้ ใช่แล้ว เสือขาวตอบ แต่ข้าไม่ได้ทำลายผู้ใด ข้ามีหน้าที่ช่วยเหลือสัตว์ ชีวิตสัตว์ และมนุษย์ที่สมควรได้รับความช่วยเหลือ นางลำไพยิ้มด้วยความยินดีที่ได้รู้จักตัวตนของเสือขาวมากขึ้น ท่านเสือขาว ข้าขอร้องให้ท่านช่วยข้า ข้าพร้อมที่จะทำทุกอย่าง ขอแค่กลิ่นกายของข้าหายไป ข้าไม่อยากให้มันเป็นอุปสรรคในความรักของข้าอีกต่อไปแล้ว ท่านได้โปรดช่วยข้าด้วยเถิด เสือขาวถอนหายใจเบาๆ แล้วตอบไปว่า ฮ่า ข้าช่วยเจ้าไม่ได้หรอก เรื่องนี้มันเป็นกรรมของเจ้า ใครก็ไม่อาจลบล้างได้ แม้แต่ตัวข้า นางลำไพหน้าเศร้า แต่ท่านเคยบอกว่าข้าจะสมหวังในความรัก ท่านหมายความว่าอย่างไร ใช่ เจ้าจะสมหวังในที่สุด แต่เจ้ายังต้องเผชิญกับข้อกรรมใหญ่หลวง ก่อนกลิ่นกายของเจ้าจะหายไปในเวลาที่เหมาะสม แต่จนกว่าจะถึงวันนั้น เจ้าต้องอดทน และพร้อมเผชิญหน้ากับสิ่งที่จะเกิดขึ้น นางลำไพสับสนกับคำพูดของเสือขาว พอกรรม มันคืออะไร ท่านหมายความว่าอย่างไร เสือขาวตอบเพียงแค่ว่า ข้าบอกเจ้าได้เพียงเท่านี้ เวลาของเจ้ากำลังหมดลง เจ้ารีบกลับไปเถิด และจงรอให้ถึงเวลาของเจ้า นางลำไพรู้สึกไม่สบายใจ แต่นางก็ยอมรับคำพูดของเสือขาว เมื่อถึงเวลาลาจาก เสือขาวบอกนางให้กลับไปด้วยความสงบ และรอคอยด้วยความอดทน ระหว่างทางกลับ นางลำไพครุ่นคิดถึงคำพูดของเสือขาวตลอดเวลา นางยังคงสงสัยว่าข้อกรรมที่ต้องเผชิญนั้นจะเป็นอะไร และมันจะยากลำบากเพียงใด วันนี้ก็เช่นกัน นางลำไพ นางเดินทางมายังต้นไม้ใหญ่ เพื่อแอบดูเจ้าชายที่นางชอบ เจ้าชายมาที่นี่ด้วยท่าทางวิตกกังวล เมื่อเขามีเรื่องที่ทำให้ใจไม่สงบ นางลำไพได้พบกับเจ้าชาย แต่ได้ยินเขาพูดถึงความกังวลของเขา แม่ของเขาป่วยเป็นโรคประหลาดที่ไม่มียาใดรักษา ยาเดียวที่สามารถรักษาได้คือการใช้เนื้อแก้มของหญิงสาวพรหมจรรย์ เมื่อฟังเช่นนี้ นางลำไพไม่รอช้า ตอบตกลงที่จะช่วยเจ้าชาย เพราะนางยังเป็นสาวพรหมจรรย์ เจ้าชายดีใจและซาบซึ้งในน้ำใจของนางที่มีความเมตตา และเมื่อนางยินดีทำตามที่เจ้าชายต้องการ อาการของแม่เจ้าชายก็ดีขึ้น จนหายเป็นปกติ อย่างไรก็ตาม แม่แม่ของเจ้าชายนั้นจะหายจากอาการป่วย แต่นางก็ยังไม่ยอมรับนางลำไพเป็นพระชายา นางลำไพจึงกลับไปที่บ้านตามที่แม่เจ้าชายบอก นางบอกนางลำไพว่าในไม่ช้านางจะให้คนไปสู่ขอและรับนางเข้ามาเป็นพระชายาของลูกชายตน ระหว่างทางกลับ นางลำไพพบว่ามีองครักษ์ของแม่เจ้าชายติดตามมาด้วย และแผนการร้ายเกิดขึ้น องครักษ์จัดการนางลำไพและโยนนางลงไปในหลุมลึกกลางป่า เสือขาวที่เฝ้าดูเหตุการณ์มาตลอด รู้ว่าถึงเวลาแล้วที่จะช่วยนาง เสือขาวช่วยนางลำไพขึ้นมาจากหลุม และชุบชีวิตใหม่ให้แก่นาง เมื่อฟื้นขึ้นมานางลำไพได้กลิ่นกายที่หอมเหมือนดอกไม้ นางไม่มีความแค้นหรือเคืองต่อเจ้าชายเลย และแม่ของเขานั้น นางก็ไม่โกรธ นางยกโทษและอโหสิกรรมให้ทุกสิ่ง เสือขาวเห็นความดีและจิตใจที่เมตตาของนางจึงพูดกับนางว่า เจ้ามีจิตใจที่ดีและบริสุทธิ์ เจ้าจะได้ชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น และสมหวังในที่สุด นางลำไพได้ชีวิตใหม่ด้วยความสุข และมีความหวังว่าจะได้พบเจอเจ้าชายอีกสักครั้ง หลังจากที่นางลำไพได้รับการช่วยเหลือ และได้ชีวิตใหม่จากเสือขาว นางเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านของนางด้วยความสุขและความหวัง ความหอมจากกลิ่นดอกไม้ในตัวนางนั้นทำให้ทุกคนในหมู่บ้านรู้สึกประหลาดใจและหลงไหล ส่วนเจ้าชายนั้นที่ยังคงเศร้าใจจากการที่ไม่สามารถได้พบกับนางลำไพอีก เขายังคงเฝ้ารอข่าวสารจากนางทุกวัน วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเดินผ่านป่าที่เคยพบกับนางลำไพ เขาก็พบหญิงสาวที่มีกลิ่นหอมอ่อนละมุนเหมือนดอกไม้ นางมีลักษณะคล้ายกับนางลำไพที่เขาเคยรู้จัก แต่ตอนนี้มันช่างแตกต่างกันออกไป เจ้าชายเข้าไปทักทายและถามนางว่า เจ้าเป็นผู้ใดกัน นางลำไพตอบด้วยความเรียบง่ายและร่าเริง ข้าคือลำไพ ข้ากลับมามีชีวิตใหม่แล้ว ขอบคุณเจ้าชายที่เคยรักและทำให้ข้าได้เรียนรู้ถึงความอดทนและความรักอย่างแท้จริง เจ้าชายรู้สึกดีใจและประหลาดใจยิ่งนัก นี่ใช่แม่ลำไพ นี่คือเจ้าจริงๆหรือ ข้ารู้สึกเหมือนได้พบกับปาฏิหาริย์ นางลำไพยิ้มและพยักหน้า ใช่ เป็นตัวข้าเองที่มีชีวิตใหม่ ขอบคุณที่รักและยังคิดถึงข้า ข้าไม่โกรธเคืองใดๆ และพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เจ้าชายรู้สึกประทับใจในความงามและความกรุณาของนาง เขาตัดสินใจให้โอกาสนางและเปิดเผยความรักที่แท้จริงของเขา ข้าขอให้เจ้ามาเป็นพระชายาของข้า และขอให้ร่วมชีวิตกันอย่างมีความสุข นางลำไพเห็นถึงความรักและความจริงใจของเจ้าชาย และตอบกลับด้วยความสุข ข้าเต็มใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเจ้าชาย ขอบคุณที่ให้โอกาสข้าอีกครั้ง เจ้าชายและนางลำไพได้จัดพิธีแต่งงานอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีประชาชนในหมู่บ้านมาร่วมงานด้วยความยินดี และพวกเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความรักและความสุข ในที่สุดนางลำไพก็ได้พบกับความสุขและสมหวัง เจ้าชายและนางใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข นางไม่ต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานอีกต่อไป เสือขาวนั้นที่เฝ้ามองจากที่ห่างไกลรู้สึกดีใจที่ได้เห็นการเดินทางของนางลำไพได้มาถึงจุดหมายที่สมบูรณ์และเต็มไปด้วยความสุข ความดีงามของนางได้ตอบแทนด้วยชีวิตใหม่ที่มีความหมาย นางลำไพได้เรียนรู้ความรักที่แท้จริง ไม่เพียงแค่การเผชิญหน้ากับอุปสรรค แต่ยังเป็นการยอมรับและให้อภัย ซึ่งทำให้ชีวิตของนางนั้นเต็มไปด้วยความสุขและความสงบสุขตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความดีและความอดทนสามารถนำไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริง แม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบาก แต่หากมีความรักและความเมตตา เราจะสามารถเอาชนะอุปสรรคและพบกับความสุขในที่สุดของชีวิต ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ไผ่สีเงินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ